ดูหรือยังครับ Anatomy of a Fall นะครับ หนังที่ได้รับรางวัลออสการ์บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมเป็นตัวการันตีเลยนะครับ ว่าจะดูในโรงแหมแต่มันไม่ทันนะครับ ล่าสุด Netflix จับลงจอมาให้ดูเรียบร้อยไม่กี่วันมานี้เองนะครับ คอหนังแนวสืบสวนสอบสวนนะแนว courtroom drama ซักกันในศาลเนี่ยต้องชอบแน่นอนนะครับ หนังเริ่มต้นด้วยการเสียชีวิตของพ่อที่มีชื่อว่าแซมวลที่ตกลงมาจากห้องใต้หลังคานะครับ ขณะที่ลูกชายวัย 11 ขวบ ที่มีความพิการทางสายตา แต่ก็ไม่ได้พิการ 100%เรียกว่าเป็น half blind จากอุบัติเหตุตอนที่แดเนียลนะครับลูกชายยังเป็นเด็ก แดเนียลก็พาสุนัขไปเดินเล่น กลับมาก็มาพบกับร่างคุณพ่อนอนแน่นิ่งบนหิมะ ก็เลยร้องเรียกคุณแม่ชื่อแซนดราเนี่ยแม่แม่มาดูพ่อหน่อยพ่อเป็นอะไร แซนดราลงมาก็รีบโทรศัพท์เรียกรถพยาบาลนะครับ แต่ไม่ทันการ เพราะว่าแซมมูเสียชีวิตทันทีหลังจากที่ตกลงมา ดูๆไปแล้วในสภาพการทั้งหลายมันก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับ แต่เมื่อมีการชันสูตรศพเนี่ยมันมีประเด็นน่าสงสัยตรงกับชื่อหนังเลย Anatomy of a Fall นะพอมาดูเนี่ยการตกลงมาท่านอนของศพมันดูแปลกๆ และที่ศีรษะมันมีรอยเหมือนกับโดนของแข็งฟาด น่าจะเสียชีวิตก่อนที่ตกลงมาด้วยซ้ำไป รอยเลือดที่ปรากฏมันก็ดูขัดแย้งกันไปหมดนะครับ เอ๊ะมันจะเป็นอุบัติเหตุ หรือการฆาตกรรมอย่างจงใจกันแน่ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเป็นฆาตกรรมอย่างจงใจเนี่ย ผู้ต้องสงสัยก็คงจะเป็นใครไม่ได้นะครับ นอกจากภรรยา เอาละสิ งานเข้าเลยนะครับแซนด้าก็รีบไปหาทนายที่เป็นเพื่อนเก่าของเธอชื่อแวงซองนะครับ เธอก็บอกแวงซองว่า I didn't kill him นะบอกกับทนายนะครับแวงซองก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อเธอเท่าไหร่นะ การสืบคดีก็ใช้เวลาเป็นปีเลยครับ สื่อท้องถิ่นก็เริ่มให้ความสนใจกับคดีนี้เพราะมันพลิกไปพลิกมา ยิ่งกว่าลุงพลกับป้าแตนซะอีกนะครับ ฉากสุดพีคของหนังนะครับ น่าจะเป็นฉากในศาลที่อัยการหัวเหม่งเนี่ยโอ้โหมันซักไซ้แบบสุดติ่งแบบ โอ้โหมันโหดจริง ๆ ขนาดแดเนียลอายุ 11 เนี่ยเข้าไปนั่งฟังนะมันไม่ประนีประนอมเลยนะครับ เรียกว่าเอากันอย่างเต็มที่ หนังก็ใช้ภาษาฝรั่งเศสด้วยนะครับ ยิ่งฟังยิ่งสนุกอ่านซับไทยเนี่ยเรียกว่าแทบไม่ทันเลยนะครับ จนสุดท้ายครับ พยานที่เป็นคนชี้ชัดว่าแซนดราฆ่าสามีของเธอจริงหรือไม่ ก็คือแดเนียลลูกชายของเธอนั่นเองนะครับ เรียกว่าลุ้นกันสุดๆ มีฉากหนึ่งที่ผู้พิพากษาหญิงนะครับ บอกแดเนียลว่าไม่อยากจะให้แดเนียลมาฟังการซักพยานในศาลในช่วงต่อไป เพราะมันจะเข้มข้น มันจะไม่มีการประนีประนอมไม่ใช่ว่าเด็กอายุ 11 12 มานั่งฟังเนี่ยนะ จะต้องเห็นใจไม่มีจะลุยกันสุดๆเลยนะครับ เธอก็กลัวว่าแดเนียลจะรับไม่ได้ เจ้าหนูแดเนียลก็สวนกลับเลยนะครับ บอกว่าถึงผมจะไม่ได้ไปนั่งฟังเนี่ยนะผมก็หาข้อมูลได้จากทางทีวี จากการรายงานของสื่อ หรือไม่ก็จากทางอินเทอร์เน็ตแดเนียลบอกว่าผมรู้ว่าผมคงจะต้องช้ำใจแน่นอนเลย แต่เพื่อให้ผมเนี่ยก้าวผ่านช่วงวิกฤตของชีวิตเนี่ยผมจำเป็นต้องฟังมัน อือหือโตเกินเด็กจริง ๆ แล้วผู้พิพากษาว่าไงล่ะฮะ อึ้งไปเลยนะครับ แซนดราฮาเลอร์นะครับดาราเจ้าบทบาทชาวเยอรมันที่มารับบทเป็นคุณแม่แซนดราเนี่ยเล่นได้ดีจริงๆนะครับในบทที่คุณแม่ที่จะต้องพบกับช่วงเวลาที่สุดโหดในชีวิต แนะนำให้ดูกันเลยนะครับหนังทำได้น่าดูจริงๆครับเอาไปเลย5ดาวเนื้อ